หน้าวินอยู่กับคุณ Tom and Jerry:Mouse อ๋อสวัสดีทุกคนนะวินสั่งนะครับ Tom and Jerry:Mouse ก็โอ้ นะครับเดี๋ยวเมาส์อืมไม่ดี เฮ้ยรับหนึ่ง อืม ลองใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเมาส์เนี่ย โอ้ my god ไม่เอาแมนเจอรี่ ไป โอ้ ไปทางเร็ว นัวแล้วนะ ว่าในเกมพื้นฐานของเด็กด้วยซ้ำ เนี่ยเดินมั่ว เราต้องรับบทเป็นเจอรี่เราต้องเดินเข้าไปในโรงเรียนเงียบๆเดินเข้าไป ถ้าเวลาหมดผมไม่รู้นะ ว่าจะเป็นไงแต่รู้ว่าตอนนี้เราเดินมั่ว เออเออถ้ามีเสียงเพลงตรงนี้ก็ขออภัยด้วย ก็เหมือนเดิมนะแม่เขาฟัง เดินเข้าไปเจอรี่เดินเข้าไป ตอนนี้เราไม่กี่ด่านก่อน เดินวนเป็นเต่าแล้ว ตอนนี้เจอรี่ก็เข้าบ้านได้แล้ว บ้านไม่ล็อกอีกต่อไปสี่นาที เรียบร้อยสองดาวโอ้โห โหดบ้าล่ะ ไม่โหดหรอกกระจอก ด่านหนึ่งไปแล้วเราต้องไปด่านสองกันเลย โอ้ห้ามโดนด้วยอย่างเงี้ยยากเลย โหห้ามหลุด หลุดปุ๊บตายแน่ เฮ้ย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  กลัวโดนนะปัญหา ไม่โดนก็รอดไป เป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่คิดอีกด่านไหนด่านเนี้ย แต่ทางที่ยากคือทางมันจะหลุดโผล่มาเนี่ยเออ ตอนนี้ยังไม่เจอทอมเลย บ้านเปิดแล้ว ใช้เวลาไม่ไม่ไม่นานเลย เรียบร้อย ใช้เวลาไปสี่สิบเอ็ดวิ อันนี้พื้นฐานง่ายๆของเด็กทำไม่ได้ก็บ้าแล้ว พื้นฐานเด็กชัดๆนะโอ้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายไปที่คิดนะโอ้โห เดี๋ยวนี้เอาสัก สี่ห้าด่านก่อนก็ได้ ต่อด่านสามเลย อาจจะเจอทอมแน่นอนนะ อ๋อ พอเดินเข้าไปจะไปห้องลับ เจ้าเจ้าเจอรี่จะรอดอ๋อ ยังไงเนี่ย เข้า secret room แล้วยังไงต่อ และก็เดินวนกลับไปที่เดิม แฮ่ <laughs> ก็บอกแล้วว่าเกมผีก็ต้องรอ เอาสัก เอา Five Nights Freddy ดีไหม หรือว่าเกมผีอะไรก็แนะนำมาด้วย โอ้โห วาดเลยไปนิดเดียว เกือบไปแล้วหนึ่งนาทีอ่ะโอ้ย วันนี้เอาสี่ห้าด่านก่อน เป็นการฝึกซ้อมการลากที่ดี เพราะว่าลงคลิปได้ไม่เกินสิบห้านาที แล้วคลิปนั้น ก่อนที่ผมลงอะมันถูกตัดเพราะว่าสิบห้านาที เออ มันไปยี่สิบนาที ก็เลยต้อง มีทอชไอเอสก็ต้องรีใหม่ โอ้สามารถลบได้ เอาลบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะอ่ะ โอ้โห เป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วเนี่ย อาจจะไม่ง่าย เออ มัน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่หรอก ก็ดูด่าน ด่านอีกที่เหลือเนี่ย โอ้โห เกมแนวสติปัญญา โอ้โห ตรงเข้าไปเลยทีเนี้ย <laughs> ง่ายมากเลยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> เล่นแบบ แบบอีกพักหนึ่ง มาหาโหแน่นอน โอเค ด่านที่ห้า อาจไม่แน่อาจจะแถมอีกด่านหนึ่ง ยังไม่มีทอมเนาะ เธอวางเครื่องเอาไว้ แล้วเก็บเวลาได้เพิ่มหนึ่งนาทีเลยทีเดียว หรือว่าหลุมนี้จะ โอ้ยโดนหลอก โอ้ย โอ้ตายเลยตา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 ย ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคธุระสำหรับแม่ไอ้ที่ตกใจครับอย่าไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวก็ต้องเดินออกไปอีกโอ้ยเครียดแทนเลย ผมตาถั่วเองนึกว่าตรงนี้แบบ มันจะมีสีขีดรูโอ้โหที่ไหนได้โดนหลอก เดินเข้าไปเลยเจอรี่เดินเข้าไป
วินแล้วจะดูเพลงทั้งหมดดูตรงไหน
นี่ครับ
ฮะ
ขอโทษนะ โอเคผมต้องขอโทษจริงๆด้วยครับเพราะว่า แม่เรียกหรือว่าอาจจะมีเสียงหลุดขออภัยด้วย สองนาทีแล้ว โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วโอ้โหสิบสองนาทีใครชอบก็กดไลค์ใครชอบใครไม่ชอบกดกดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย ใครชอบกดไลค์ครับใคร ใครอยากกดซับกดไปเลยผมยิ่งชอบอยู่ด้วยเดี๋ยวจะทำคลิปฉลองด้วยถ้าครบสิบอ่ะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย